ก็พอดีอยู่แล้วตามมาทำไมให้ยุ่งเหยิงคอยทำแต่ความวุ่นวายใจจะไปก็ไปให้ไกลๆบนความอดทนที่เคยมีหมดลงแต่เพียง
ตื่นได้แล้วเด็กๆ
ตื่นได้แล้ว
ทุกคนตื่นอย่าเปรียบกันสิ
เรามีเรื่องต้องเคลียร์ให้เข้าใจก่อนไปโรงเรียน ลงรถไป
ไม่
บอกให้ลงรถ
แล้วทำไมต้องบังคับกันด้วย
ลงรถ
เฮ้ย เฮ้ย
ลงมานี่
โอ๊ย อะไรเนี่ย
นี่คือการทำโทษ ที่เมื่อคืนนี้พวกเธอสะกดรอยตามฉันไป นอกจากจะไม่ฟังคำสั่งแล้ว รู้ไหม ว่าการออกจากบ้านยามวิกาลเนี่ยเป็นการกระทำที่ประมาททำให้คนอื่นเดือดร้อนและเป็นห่วง
แต่
ไม่ต้องเถียง ไม่ว่าพวกเธอจะอ้างเหตุผลอะไรมาก็ตามถือว่าเป็นความผิดทั้งหมดเพราะฉะนั้นต้องถูกทำโทษ ด้วยการเดินไปโรงเรียนเอง
โอ๊ยไปด้วยไปด้วยไปด้วยเปิดเปิดเปิด
หยุดนะ อย่าขึ้น นี่ยังแค่บอกนะ ถ้าเกิดพวกเธอยังทำอีกแล้วก็จะจ่ายให้เต็มกว่านี้อีก
โอ๊ย ไปเถอะป้าเดี๋ยวไปโรงเรียนสาย ไปเร็ว
ใหญ่มาก
จะเปิดฝักบัวรดน้ำตัวเองทำไมเนี่ย ไม่เห็นได้อะไรขึ้นมาเลย
เขาก็เหนื่อยเหมือนกันเนี่ย
เอาไปเถอะพี่โตสุดก็ต้องไอ้เนี่ย
โอ๊ย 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 โอ๊ยโอ๊ย ไปเร็ว เร็ว เร็วสิ เร็ว
เป็นยังไงเหนื่อยไหม
เหนื่อย มาก
เพราะฉะนั้นทีหลังอย่าทำอย่างนี้อีกเข้าใจไหม ดื่มน้ำดื่มท่าก่อน อ้าว โอ้โห ตื่นได้แล้วเด็กๆถึงโรงเรียนแล้ว นี่ตื่นกันได้แล้วแล้วก็หยิบกระเป๋านักเรียนแล้วก็เดินไปเข้าโรงเรียนปฏิบัติ
ไปแล้ว
รับไปเถอะพิมพ์ โทรมาเป็นร้อยครั้งแล้วนะ คุณสุขสันต์คะ คุณไม่ต้องโทรมาแล้วนะคะคุณไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นพิมพ์เข้าใจทุกอย่างแล้วค่ะ
นี่ผมกิดพูดครับไม่ใช่คุณสุขสันต์ตั้งสติหน่อยสิคุณอย่าเพ้อเจ้อให้มันมากนัก
มีอะไรก็รีบๆพูดมาเปลืองค่าโทรศัพท์
จะเปลืองได้ยังไงล่ะครับ ผมเป็นคนโทรหาคุณนะครับ ผมจะโทรมาบอกคุณว่าเมื่อเช้าเนี่ยผมเติมน้ำมันรถไป 2,000 บาทที่มาส่งเด็กๆคุณช่วยเตรียมสตังค์ให้ผมด้วยละกัน
ส่งหลานๆฉันเรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อย แต่คุณอย่าลืมแล้วกันนะครับ 2,000 บาทถ้าเป็น 2,500 ก็ยิ่งดีนะครับ
บ้า แค่นี้นะ
เฮ้ย คุณสุขสันต์ เลิกกันก็ดีแล้ว เฮ้ย แต่ เลิกกันก็ไม่ดีดีกว่า มันต้องเป็นกาวใจให้เขาสิ เฮ้ย โจ๊ก ลืมกันบ้านอีกแล้ว
จะว่าไปนะ ผู้ชาย perfect อย่างคุณสุขสันต์เนี่ยก็ไม่น่าจะหลุดรอดมาถึงคุณพิมพ์ได้นะเนี่ย ตายอินเต้ยตบปากเดี๋ยวนี้ตบปาก
ไม่ต้องตบหรอก เต้ยพูดถูกแล้วแหละ ฉันมันไม่เจียมตัวเอง
อุ้ยคุณพิมพ์ฮะนี่ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะฮะนี่คุณพิมพ์มีค่าสำหรับพวกเรานะแล้วก็คุณพิมพ์ก็เป็นนางฟ้าสำหรับพวกเราเช่นเดียวกัน
ถูกฮะเดี๋ยวคุณสุขสันต์เนี่ยก็ตามมาง้อคุณพิมพ์แน่ๆอยู่แล้ว
ใช่แล้วฮะ อุ้ย นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำเลย มาละ
ตัวเองกำลังถูกล่อลวงจากกลุ่มคนชั่วนะหรือจะเรียกอย่างหนึ่งว่าคนโฉดก็ได้ แต่ตัวเองไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าเขาอะกลับมาแล้ว
อะไรเอ่ยที่บ้านไม่มีน้ำ
อะไร
จะให้ตักน้ำให้ไหมล่ะ
ตักมาทำไม
ก็ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาไง เป็นไงล่ะ อึ้งทึ่งเสียวไปเลยละสิ
แม่ไม่ยอมแม่ไม่ยอมแม่ไม่ยอมอะไรกันนี่คะคุณครูคะทำไมคุณครูปล่อยให้เด็กชั่วลอยนวล ดูสิคะ โอ้ ผ่านมาตั้งหลายวันแล้วลูกปาล์มของคุณฉันนะ ยังหุบปากไม่ลงเลย เมื่อวานแล้วค่ะน้องสารมากอ้อนคุณแม่จะกินปลาแซลมอนกินไม่ได้เพราะว่ามันแสบปากมากชิมิกะลูก
ปามอดทุกอย่างหมดแล้วปามไม่ได้กินแล้วปามไม่
โถ่เอ้ยสตรอเบอรี่ เมื่อกี้เนี่ยฉันเห็นนายกินข้าวเหนียวกับตีนไก่จิ้มแจ่วอยู่หน้าโรงเรียนอยู่เลย
จอกพูดความจริงค่ะ หนูเป็นพยานได้
คุณครูคะ
ครับ
ครูต้องจัดการเด็กอันธพาลนี้ให้มันรู้เรื่องรู้ราวกันไปเลยนะคะ
ไม่ต้องห่วงครับมามิ คุณเมธินีครับโทษของนายโจ๊กนี่นะครับหนักที่สุดนะครับที่ผมจะจัดการครับคือพักการเรียนยาวๆครับ
ต่อสมแล้วทำไมเด็กอันธพาลอย่างเธอ
คือ ผมเอาการบ้านโจ๊กมาส่งนะครับ อย่าเพิ่งทำโทษโจ๊กนะครับ เป็นอะไรกันเหรอครับทำไมดูหน้าตาซีเรียสกันจังครับ
มาก็ดีแล้วครับจะได้เคลียร์กันครับ ว่าเด็กในการปกครองดูแลของคุณน่ะ มีเรื่องอีกแล้วครับ
เรื่องอะไรกันคะ What's going on?
ผมโดนพักการเรียน
ฮะ
น้าต้องโดนน้าพิมพ์ปลดออกจากหน้าที่แง่ๆเลยอะ
อะไรนะ
ผมเสียใจครับ
บอกแล้วไงว่าอย่าไปฉี่รถคนแก่ เดี๋ยวเขาจะเปื่อยหมดนะ